สวัสดีครับ โคกหนองนาออนไลน์ครับ วันนี้พาทุกท่านมา ดูเครื่อง ควบคุมรั้วไฟฟ้า ระบบโซลาร์เซลล์นะครับที่ทำขึ้น นะครับที่สวนสุขใจไร่ทอฝันนะครับสวนของแอดมินเองนะครับ แต่สำหรับเครื่องนี้นะครับ ลูกค้า ขอสั่งต่อนะครับ ก็เลยจะจำเป็นจะต้องเอาไปให้คุณลูกค้าก่อนนะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีนะครับตัวตู้ควบคุม นะครับตัวกล่องควบคุมรั้วไฟฟ้านะครับหนึ่งกล่อง ก็จะมี Control Charger นะครับผมใช้ สามสิบ แอมป์ หนึ่งเครื่องนะครับตัวนี้นะฮะสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ในช่วงเวลากลางวันกลางคืนก็สามารถที่จะเปิดไฟ สิบสอง โวลต์ได้ นะครับหนึ่ง หลอด นะครับรวมไปถึงกับทางด้านแบตเตอรี่นะครับเราใช้ สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์นะครับหนึ่งลูก สำหรับแผงนะครับจะเป็นแผงโพลีนะครับสามสิบ วัตต์ สิบแปด โวลต์ นะใช้ในการชาร์จ นะครับก็จะมีลวด นะครับตัวนี้ใช้เป็นลวดสลิงนะครับก็ราคาซื้อขายก็อยู่ประมาณที่ แปดสิบ บาทต่อกิโลนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็หาซื้อได้นะครับสำหรับระบบตัว กล่องควบคุม รั้วไฟฟ้านะครับใช้ได้สองระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบไฟ สิบสอง โวลต์แล้วก็ระบบ ไฟบ้านก็สามารถใช้ได้นะครับสำหรับท่านที่จะซื้อก็สามารถ สั่งซื้อได้นะครับหาสั่งซื้อได้ตามแอปส้มนะครับแอปม่วงนะครับก็สามารถซื้อ หาซื้อได้นะครับ ตัวนี้นะครับเราจะไปติดตั้งพื้นที่อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ ไร่นะครับ ก็วัสดุอุปกรณ์ที่เราจำเป็นจะต้องใช้เพิ่มเติมก็จะมี หลักปักนะครับหลักปักทำ เสาเพื่อ ใช้ลวดขึงไปนะครับ แล้วก็สำหรับลวดนะครับ เราจะต้องมีฉนวนหุ้มนะครับก่อนที่จะ ผูกลงใส่กับเสานะครับเพื่อป้องกันการลงกราวนะครับเนาะ ตัวนี้นะครับให้พี่น้องเกษตรกรได้ดูนะครับเผื่อท่านใดที่สนใจในการที่จะ นำไปติดตั้ง นะครับใน สวนของท่านในไร่นานะครับ สะดวกครับสะดวกในกรณีที่เรา อาจจะเลี้ยงวัวและเราไม่มีเวลาที่จะมาดูแล้วก็วัวอาจจะเป็นวัวไล่ทุ่ง นะครับเราไม่อยาก ผูกเชือก กับเขานะฮะกลัวพันหลักก็สามารถผูกเชือก ติด นะตัวเขาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ ล้อมรั้วเลยนะครับล้อมรั้วเลย ตัวนี้ผมไม่ได้ใส่ตอม่อนะครับ ผมจะตัดนะครับตัดเสานะครับตรงๆเลยเพราะว่าเวลาเราเคลื่อนย้ายจะได้สะดวกครับ นะเราลงหลักตรงนี้วันนี้เอาไปกินพื้นที่ตรงนี้เราล้อมรั้วไฟฟ้าบริเวณนี้ก็สามารถที่จะไปขุดหลุมปักหลักลงได้เลยนะครับแล้วก็วันหลังเราย้ายหรือว่าเรากลัว เจ้ารั้วไฟฟ้านี่มันหายนะครับอุปกรณ์ที่เราติดตั้งไว้เนี่ยกลัวหายถ้าอยู่ห่างไกลนะครับหมู่บ้านเนาะ ก็สามารถที่จะเก็บนะครับกลับ มาบ้านได้นะครับ เอาให้ดูประมาณนี้นะครับท่านใดที่สนอกสนใจก็ ติดต่อสอบถามหรือว่าขอคำแนะนำได้ที่โคกหนองนาออนไลน์นะครับคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ นะครับถ้าผมเห็นผมก็จะเข้ามาตอบและให้ คำแนะนำได้นะครับสำหรับสิ่งที่ผมรู้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่ทุกท่านนะครับมารับชมนะครับสวัสดีครับ ท้ายคลิปครับมาบอกสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะ หาซื้อไปติดตั้งเองนะครับตัวเครื่องควบคุมรั้วไฟฟ้านะครับการปล่อยกระแสไฟก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยถึง พัน หนึ่งนะครับ สำหรับ control charger นะครับ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทนะครับ ส่วนแผงนะครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยถึง พัน หนึ่งนะครับลวดก็กิโลละแปดสิบบาท แล้วก็ตัว แบตเตอรี่นะครับก็ประมาณสามร้อยบาทนะครับ มีประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ